สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับเนาะเอาเป็นยังไงเนาะนะครับผมเมื่อนี้นะครับผมเฮามาพอกันในช่วงสีเศร้าๆนะครับเศร้าๆสวยๆจักหน่อยนะครับผมเวลาประมาณ3 โมงเช้า9 นาฬิกาพอดีพอดีนะครับผมเฮาก็ได้เวลาเฮาก็มาพอกันคือเก่านะครับผมสำหรับเมื่อนี้นะครับผมเอาสิบอกผลจักหน่อยนะครับผมสำหรับในหมู่บ้านของเฮานะครับผมในมื้ออื่นนะครับผมมื้ออื่นวันที่5นะครับผม ในวันที่6นี่เพิ่นก็สิโฮมบุญนะครับผมเป็นบุญรอบที่2นะครับผมเป็นบุญกฐินรอบที่2เพราะว่าบุญกฐินวัดบ้านเฮาออกไปแล้วนะครับเทื่อหนึ่งแล้วเฮาออกไปแล้วนะครับผมในรอบนี้นะครับเป็นของวัดป่านะครับผมวันที่6โฮมบุญนะครับมื้ออื่นก็สิบีบข้าวปุ้นนะครับผมมื้ออื่นนะครับผมกินลาบงัวขัวไก่เด้อนะครับผม ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับญาติมิตรสหายนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับผมเอามาร่วมบุญนะครับมาร่วมบุญร่วมทานนะครับร่วมกินร่วมทานในบุญกองกฐินของเฮานะครับผมในมื้ออื่นเป็นมื้อบีบข้าวปุ้นวันที่6โฮมบุญนะครับเด้อวันที่7เป็นมื้อทอดนะครับผมเนาะเอาสำหรับนะครับผมผู้ใดอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็ขอเชิญนะครับร่วมทำบุญบุญกฐินนะครับเป็นวัดป่าเนาะครับผมเนาะผมเนาะวันที่6โฮมบุญมื้ออื่นบีบข้าวปุ้นเอาเพื่อนๆนะครับผมบอกบุญไปให้ทั่วถึงกันนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้นะครับผมเพื่อนๆเฮามาพอกันในมื้อนี้นะครับผมเฮามาในสูตรแบบพิเศษเลยนะครับสูตรพิเศษนะครับมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งเลข หลักสิบล่างว่าซั่นเด้หลักสิบล่างเนาะครับผมเนาะสำหรับหลักสิบล่างของเฮานี่นะครับผมเป็นสูตรที่มันก็ได้มันมีเลขอยู่4สูตรนะครับผมเลข4สูตรนี่นะครับผมสูตรของเขานะครับผม หลักสิบล่างชน4สูตรนะครับผม4สูตรตัวใดชนกันมากที่สุดเด่นที่สุดเฮาสิจับเอาตัวนั้นเป็นตัวเด่นนะเพราะ4สูตรเด็ดนี่จับมาใส่กันเลยนะครับผมให้เป็นหลักสิบนะครับผมให้เป็นหลักสิบล่างตัวเดียวโคโลรถนะครับผมเอาตัวเดียวแต่ว่าเฮาสิให้เลข2ตัวเพราะว่าอีกตัวหนึ่งเป็นตัวรองนะครับผมอีกตัวหนึ่งเป็นตัวรองเอา2ตัวนี่จับเป็นหลักสิบนะครับผมจังที่มันชนกันมานะครับ4ตัวนี่นะครับผมเฮาจับเป็นตัวเด่นนะครับผมตัวรองก็คือเลข5นะครับชน3ตัวนะครับผมตัวรองนี่ส้นหน่อยลงนะครับเฮาสิเอาเพียง2ตัวเท่านี้นะครับอันดับ1และอันดับที่2นะครับผมเพื่อนๆนะครับผมอันนี้เฮาก็ได้เฮ็ดออกมาพร้อมเรียบร้อยแล้วเฮาสิมาเบิ่งเส้นทางของเขาจักนิดหนึ่งนะครับผมเส้นทางของเขาในการเดินทางของเขานั้นนะครับผมเฮาสิมาเริ่มตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมนะครับผมบ่หลายงวดนะครับบ่หลายงวดเฮาสิไล่ไปเบิ่งนะครับผมเพื่อนๆเย็นๆงวดนี้เฮาจังค่อยสิมาเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะแล้วเส้นทางของเขามันสิเป็นแบบใดนะครับน่าสนใจอยู่นะครับหลักสิบนะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมานั้นหลักสิบของเฮานี่หลุดนะครับผมหลักสิบของเฮาหลุดถึงหลักถึงเลขบนเลขล่างนะครับแต่ว่าหลักหน่วยถึงเลขบนเลขล่างนั้นยังแน่นนะครับผมเลขล่างของเฮากันแน่นนะครับผม หลักหน่วยล่างของเฮากันแน่นนะครับผมยังบ่ทันหลุดเด้อ5 6 7งวด8งวด9งวดแล้วนะครับผมแต่ว่าเฮากำลังสิเฟ้นหาหลักสิบที่มันเด็ดที่สุดนะครับเพื่อที่สิเอามาประกอบกับหลักหน่วยของเฮาโตเด็ดคือกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเฮาสิมา คัดเป็นสูตรนี้นะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะในสูตรนี้นะครับผมการเดินทางของเขาเนี่ยก็สวยหรูอยู่นะครับผมเนาะเฮาสิได้เลขงวดละ2ตัวนะครับตัวเด่นตัวที่1กับตัวเด่นตัวที่2นะครับผมจังหวดนี้ชนไปที่เลข7นะครับเลข7นะครับรองไปที่5เลข5มา3ตัวเลข7มา4ตัวนะครับผมเฮากับงวดต่อมาเลขออกไปที่70เลข7เข้าไปที่หลัก10นะครับผมหลัก10ล่างเนาะครับผมงวดต่อมานะครับผมได้เด่นไปที่เลข6นะครับรอง4นะครับผมเลข6นี่ก็เข้าไปที่หลัก10ล่างนะครับออก6 9นะครับผมในงวดนี้นะครับผมเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับผมเด่นไปที่2นะครับ2โซน4สูตรนะครับผมรอง0 0โซน3ตัวนะครับผมกัน1 2 3เลข0เลขออกมาในงวดต่อไปเลขออก2 3เลข2เข้าที่หลัก10ล่างนะครับผมเอางวดต่อไปนะครับผมงวดต่อไปก็เด่นไปที่เลข7นะครับผมงวดนี้เล่นไปที่เลข7รอง9นะครับ9ส้น3ตัวนะครับผมที่ขีดเส้นใต้ไว้นะครับผมบ่วงเดี๋ยวมันสิสวนกันนะครับผมกับตัวเด่นเนาะแล้วบานที่นี่งวดต่อมาเลขออก7 9นะครับเลข7เข้าไปที่หลัก10ล่างว่าซั่นเด้เป็นว่านะครับผมเนาะเอาเขาดีดีดอกบัดยามเฮาบ่เสือครับผมมันสิเป็นแนวนั้นล่ะเพิ่นว่านะครับผมเนาะเอาสำหรับงวดต่อมานะครับผมเนาะมันสิไปที่เลข9นะครับผมเลข9ชน4สูตรอันนี้ผมวงผิดนะครับผมมาสิวงมันสิสวนกันเลยเศร้านะครับผมเอาแค่ขีดเส้นใต้ไว้เลข1นี่มันมา3ตัวเป็นตัวรองว่าซะเนนะครับผมเนาะเลข9นี่4ตัวเรียงลายใส่เลยนะครับเพราะมันดาวดังเลยนะครับผมโอเวอร์แมนดาวดังมี3ลูกเนาะนะครับผมนี่นะครับผมเนาะเลข9เลขก็ต่อมาเลขงวดต่อมาเลขล่างออก90นะครับผมเลข9เข้าที่หลัก10ล่างโอเคเทกรักนะครับผมเนาะนี่อันนี้มันก็สิเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะครับผมงวดต่อมานะครับผมสำหรับงวดต่อมานะครับผม <coughs> โอ้ยล่ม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 นะครับผม ล่มซาคนที่ถึงเลขได้บันเด้อนะครับผมเอาบันงวดต่อมานะครับผมเลข8นี่ครับเลี่ยงกันลายซ้ายอยู่นี่ครับผมเนาะ8เข้ามาถึง4สูตรนะครับงวดต่อมาเลขออก83นะครับผมเลข8เข้าที่หลัก10ล่างตามสเต็ปนะครับผมเนาะแล้วก็เลข6เป็นตัวรองนะครับผมยังบ่เขาได้ตัวรองยังบ่เขานะครับผมแต่ว่าก็ยังตีคู่มาเรื่อยๆนะครับผมตีคู่มาเรื่อยๆนะครับผมมาเป็นคู่ๆนะครับผมแล้วบานที่หนึ่งงวดต่อมานะครับเด่นไปที่3 1 2 3 4เลข3 4ตัวนะครับผมเลขรองไปที่เลข5เพราะว่าเป็นยังเลข5มันมี2ตัวคือเอาเป็นตัวรองเพราะว่าเฮาสิจับหลักสูตรตัวที่1นะครับผมเราจะเอาสูตรที่1เป็นตัวเด่นนะครับผมเป็นตัวหลักนะครับผมเอาสูตรที่1เป็นหลักนะครับถ้าส้นสูตรที่1พวกนี้มันส้นทอกันเอาสูตรที่1มาก่อนนะครับผมก็เลยตัว5เป็นตัวรอง3 5นะครับผมเลข3เข้าไปที่หลัก10ล่างออก38นะครับผมในงวดนี้ก็ไปตามสเต็ปนะครับผมแล้วก็งวดต่อมานะครับผมงวดล่าสุดนี่ก็คืองวดวันที่1พฤศจิกายน 2564 นะครับผมนี่ที่ออกไปสดๆร้อนๆนะครับผมนี่นะครับหลัก10ล่างของเฮาเด่นไปที่7 7ส้น4สูตรเลยนะครับ1 2 3 4เลข7 4ตัวนะครับตัวรองไปที่9นะครับ9 1 2 3เลข9 3ตัวจับมาเป็นคู่เหมือนเดิมคือเก่านะครับผมคือเก่าเนาะจับมา7กับ9นะครับผม2ตัวนี่ทำหน้าที่ซอยกันนะครับผมเลขเด่นบ่มามันฉีกขาดนะครับผมเลขตัวรองนะครับท่านรองมานะครับ9เข้ามาที่หลัก10ล่างพนะออก9หาแคมนะครับผมเลข9มาทำหน้าที่แทนนะครับผมลูกน้องแทนนะทำหน้าที่แทนหัวหน้านะครับผมส่วนมากมันสิเป็นแนวนั้นนะครับผมเนาะเอาบานนี้ในงวดนี้เข้ามากะหลายงวดแล้วได้ครับเด้อเข้ามาหลายงวดแล้วเริ่มเข้ามา1 2นะครับ3 4 5นะครับผม6นะครับ7นะครับ8โอ้หลายงวดแล้วเด้อ8งวดแล้วนะครับผม8งวดแล้วนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผม งวดวันที่16พฤศจิกายน2564มันสิเป็นตัวใดมันสิได้ตัวใดเฮาสิมาเบิ่งกันเลยนะครับผมสำหรับสูตรนะครับผมเฮามาเบิ่งสูตรจักหน่อยเนาะนะครับผมมันสิว่าโอ้ยสูตรอยู่ไสละอันแอดเอ้ยว่าซั่นว่าสูตรอยู่ไสสูตรนั่นนะเพิ่นสิว่ามาต้มเหล้าอีกนะครับผม บ่ได้ต้มนะครับบ่ได้ต้มได้ตัวเด้อครับเด้อเพื่อนๆนี่นะครับสูตรนะครับสูตรที่1นะครับหมื่นบวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวก9คงที่ได้เท่าไหร่บวก2บวก2นะครับได้3โตนะครับผมสูตรที่200นะครับ100บวก10ครั้งที่4บวกหน่วยครั้งที่4บวก7คงที่ได้เท่าไหร่บวก2บวก1บวก2ได้4ตัวไปสันเดว่านะครับผมเนาะอันที่3ก็คือหลักหน่วยครั้งที่2บวกหลัก10ครั้งที่3บวก1คงที่ได้เท่าไหร่ได้5ตัวไปสันว่า1 2 3 4 5ไล่ไปเลยนะครับเรียง1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ไปเลยนะครับสูตรที่3สูตรที่4นะครับ10ล่างบวก13บวกหน่วย3บวก9คงที่นะครับผมได้เท่าไหร่บวกไปเลย1 2 3 4 5ได้5ตัวคือเก่านะครับผมอันนี้สูตรที่1ได้3ตัวสูตรที่2ได้4ตัวสูตรที่3ได้5ตัวสูตรที่4ได้5ตัวนะครับผมแล้วบานที่นี่เฮาสิมาลุยกันเลยนะครับว่ามันสิได้ตัวใดมันสิเด่นซ้ำใดนะครับผมมันสิถือใจเพื่อนๆเฮาบอนะครับผมว่าเลขเด่นของเฮาในงวดนี้นะครับผมแล้วเฮาสิมาเฮ็ดเบิ่งกันเลยนะครับไปกันเลยนะครับผมเพื่อนๆนะครับผมนี่ผมเขียนออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับมีคน เพิ่นคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าคุณปราณีเนาะครับแต่ว่าเพิ่นเป็นผู้ชายเด้แต่ว่าชื่อเพิ่นคือผู้หญิงนะครับผมเพิ่นเป็นผู้ชายนะครับผมคุณปราณีเด้อเพิ่นว่าเอากระดาษเย้ากระดาษไล่ๆแบบนี้มาเขียนเพิ่นว่านี่นะครับผมกระดาษไล่ๆแบบนี้เพิ่นว่าอย่าเอามาเขียนมันตาลายผู้เบิ่งมาสั่นเพิ่นว่านี่นะครับผมกระดาษไล่ๆแบบนี้เพิ่นบ่ให้เอามาเขียนนะครับผมเพิ่นแนะนำผมสิรับไปพิจารณานะครับผมสิเอากระดาษส้มนี่ถิ่มนะครับผมสิเอากระดาษแบบนี้มาเขียนนะครับผมเนาะ แต่ว่าอันที่เขียนไปแล้วนี่ก็ให้เขียนต่อไปสวาละวาเนาะครับผมเนาะโอ้ยเห็นว่าก็ได้นะครับผมอันที่เขียนไปแล้วนี่ให้เขียนต่อซะเนาะนะครับผมเขียนต่อให้มันเบิดซะนะครับผมแล้วผมสิเอาอันใหม่ผมจังสิเอาอันที่มันบ่มีอันไล่ๆแบบนี้ให้มันเป็นข้องแบบนี้ก็ยังดีเพิ่นว่าให้มันเป็นข้องแบบนี้มันจังค่อยชัดเจนนะครับเพื่อความชัดเจนของผู้เบิ่งนะครับผมขอบคุณหลายๆในการแนะนำเด้อครับเด้อผมสิรับไปพิจารณาอย่างยิ่งนะครับเป็นความสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับคอมเมนต์ของคุณปราณีนะครับผมเนาะเอาขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนๆนะครับที่คอมเมนต์มาบอกกันนะครับผมเป็นอะไรก็ได้เพราะว่าผู้อยู่ทั้งเพจก็บ่ค่อยรู้เรื่องปานใดเด้อผู้เบิ่งเป็นผู้สำคัญเนาะครับผมเนาะว่าเอาความสะดวกเอาความชัดเจนนะครับผมเอาเพื่อนๆเฮาสิมาเบิ่งกันเลยว่ามันสิได้ตัวใดนะครับผมเอาเฮาลุยกันไปต่อเลยนะครับผมเนาะ สำหรับเลขในงวดนี้นะครับผมเฮาสิมาจับเลยนะครับผมสูตรที่1ก็คือหมื่นสิบหน่วยหมื่นสิบหน่วยล่างนะครับผมเอาสูตรที่1หมื่นสิบล่างหน่วย3บวก9นะครับผมไปกันเลยนะครับผม หมื่นก็คืออย่างไร หมื่นคือ4นะครับผมหมื่นคือ4เฮาสิเขียนเอายับลงมาจักหน่อยจังบ่มั่วนะนะครับผมหมื่นคือ4 4นะครับผม10ล่างก็คือ9นะครับผม10ล่างคือ9หน่วย3หน่วย3ก็คือ5นะครับผม บวก9คงที่ นะครับผมบวก9คงที่นะครับผมเนาะแล้วบานที่นี่ สูตรที่2นะครับผม114หน่วย4นะครับ100นะครับผมก็คือ0 14 14ก็คือ3หน่วย4ก็คือ1นะครับผม แล้วก็บวก7คงที่นะครับเด้อบวก7คงที่เด้อตัวนี้เด้อนะครับสูตรที่3นะครับผมหน่วย2 13บวก1หน่วย2หน่วย2ก็คือ7นะครับผมหน่วย2ก็คือ7 13ก็คือ5นะครับผมบวก1คงที่นะครับสูตรที่4 10ล่าง13นะครับผมสูตรที่4 10ล่างนะครับผม10ล่างก็คือ9นะครับผม13หน่วย3 13หน่วย3ก็55นะครับผม13หน่วย3แล้วก็บวก9คงที่นะครับผมบวก9คงที่นะครับผมเนาะแล้วบานที่นี่เฮาสิมาบวกกันเลยมันสิได้ตัวใดนะครับผม มันจะได้ตัวใดนะครับผม4บวก9เป็น3 3บวก5เป็น8 8บวก9เป็น8บวก9เป็น7ได้เนาะนะครับผมเนาะ8บวก9เป็น7นะครับผมได้7เฮาเขียน7ไปเลยนะครับผมได้7 7นะครับผมตัวที่2บวก2ก็เป็น9 9บวก2เป็น1นะครับได้7 9 1เนาะครับผมเนาะสำหรับตัวที่2นะครับผมบวกกันเลยตัวที่2 0บวก3ได้3นะครับ3บวก3บวก1ได้4 4บวก7เป็น4บวก7ก็เป็น1 4บวก7เป็น1เนาะ4บวก7เป็น1 1บวก2เป็น3 3บวก1เป็น4 4บวก2เป็น6นะครับผมแล้วต่อไปสูตรที่3นะครับผมสูตรที่3ก็7บวก5เป็น2 7บวก5 7บวก5เป็น2เริ่มสิตกภาษา7บวก5เป็น2 2บวก2บวก1เป็น3นะครับผม2บวก1เป็น3 3เข้าไปเลย3นะครับผม4 5 6 7นะครับผมไปเลยนะครับผมเพราะว่าเลี่ยงโตไปเลยนะหาโตนะครับผมเอาสูตรที่4เอาล้ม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 นะครับสูตรที่4นะผม9 9 5บวก5เป็น0 9บวก9เป็น8โอ้ย9บวกใช่แมน9บวก9เป็น8นะครับผม9บวก9เป็น8เอา8ไปเลยนะครับ8 9 0 1 2นะครับเพื่อนๆได้แบบนี้เด้อบานเด้อมันสิส้นกันอยู่ตัวใดบานเฮาสิมาเบิ่งเด้อครับผม1 2เลข1นะครับเลข1ส้นกันที่3ตัวเลข7ส้นกันที่2ตัวเลข9ส้นกันที่2ตัว นะครับผมมีอย่างละ2ละ2ละ2อยู่นี่นะครับผมมีอย่างละ2เฮาสิเอาเลข1เพราะเลข1นี่มี3ตัวนะครับผม เลข1มี3ตัวเฮาสิเอาเลข1นะครับผม เลข1มี3ตัวไปที่เลข1นะครับเด่นตัวที่1เลข1นะครับผม เลข1เด่นตัวที่1เด่นตัวที่2ก็คือเลข7มี2ตัวนะครับผมเลข7มี2ตัวเลข9มี2ตัวนะครับถ้าเลข7มี2ตัวเลข9มี2ตัวเฮาสิเอาเลข ในหลักสูตรสูตรที่1ตัวที่1สูตรที่1ตัวที่1นะครับก็คือเลข7นะครับผมเฮาสิเอาเลข7นะครับผมเลข7ส้น2ตัวเลข9ก็ส้น2ตัวนะครับเลข9ก็ส้น2ตัวนี่นะครับผมนี่ตัวนี้นะครับผมเนาะในสูตรที่1นี่นะครับผมนอกจากนั้นส้น2ตัววัด3ก็ส้น2 4ก็ส้น2นะครับผม เลข5มีตัวเดียวเลข6ก็ส้น2เฮาเสียวสูตรที่1เป็นหลักก็คือ7กับ9เอาตัวที่1ก็คือเลข7นะครับผมไปที่เลข7บานที่นี่เฮาสิได้เลขเด่นไปที่2ตัวนี่นะครับผมเด้อในหลัก10นะครับผมหลัก10ล่างของเฮาเด้อนะครับผมหลัก10ล่างไปที่1กับ7นะครับผมตัวเด่นที่สุดก็คือเลข1นะครับผมให้เด่นไปที่1นะครับรอง7นะครับผมได้เลขหลัก10ไปที่2ตัวนี่1กับ7นะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมเนาะ <coughs> ในสูตรหลักสูตรนี้นะครับผมเฮาได้เลขหลัก10ไปที่ สู1กับ7นะครับผม แล้วบานที่นี่นะครับผมเพื่อนๆเนาะ เฮาสิมาเบิงหลักหน่วยนะครับผมหลักหน่วยของเฮานี่หลักหน่วยของเฮาก็คือตัวนี้นะครับผมหลักหน่วยตัวนี้ของเฮายังบ่ทันเลยหลุดนะครับผมยังบ่ทันหลุดนะครับผมยังไม่หลุดนะครับผมอันนี้ได้ หนวดที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6มาครบได้เลข5โตนะครับผมได้เลข5โตได้8 9 0เลข0เข้าหลักหน่วยนะครับผม หลักหน่วยล่างนะครับออก70เลข0เข้าหลักหน่วยล่างได้9ออก69เลข9หลักเข้าหลักหน่วยล่างนะครับผมได้3เลข3เข้าหลักหน่วยนอกออก23นะครับผมได้9ออก79เลข9เข้าหลักหน่วยล่างได้0ออก90เลข0เข้าหลักหน่วยล่างนะครับผมได้3นะครับผมออก83เลข3เข้าหลักหน่วยล่างได้8เลข8 ออก8ออก38เลข8เข้าหลักหน่วยล่างนะครับผมในงวดนี้ได้ไปที่5เลขออก95เลข5เข้าไปที่หลักหน่วยล่างในงวดวันที่16พฤศจิกายน2564สิฮอดนี้นะครับผมเฮาได้ไปที่90123โอ้ลม90123นะครับผมนี่นะครับผมได้5ตัวนี่นะครับ5ขุนพลใหญ่นะครับผมนี่นะครับผมในทีมเวิร์กของเขานี่90123ในหลักหน่วยล่างนะครับผมเพื่อนๆนะครับผมแล้วบานที่นี่เฮาสิมาจับคู่นะครับผมเฮาสิมาจับคู่กับเลขหลัก10ล่างของเฮามันสิคือบ่นะครับเพื่อนๆนะมาเบิ่งหน้าตาจักหน่อยนะครับผมเนาะ เฮาสิมาจับคู่จักหน่อยนะครับผมเพื่อนๆเนาะไม่จับคู่เนาะ เขียนจักหน่อยเขียนหัวกระดาษจักหน่อยเอายับลงมาจักหน่อยมันจังบ่มั่วนะครับผมเนาะ นะครับผม นะครับผมเนาะเอาแบบนี้เลยนะครับ หลัก10นะครับผมหลัก10เขาก็ได้ไปที่1กับ7นะครับผมหลักหน่วยก็คือ ตัวใดล่ะ0 9 0 1 2 3นะครับผม9 0 1 2 3เขียนไปทั่วทิศ นะครับผมเนาป่านที่นี่หลัก10ล่างนะครับผมหลักหน่วยล่างมาได้พร้อมเรียบร้อยมีเลขตัวคือกันอยู่ก็คือ1นะครับผมมันสิเป็น1 1บ่เพราะว่ามันต้องเป็น1 1เพราะว่ามัน1 2ตัวเนาะเฮาสิจับคู่กันไปเลยนะครับผมเนาะเฮาสิจับคู่กันไปเลยนะครับผมนี่เฮาสิมาจับคู่กันเลยนะครับผม1 9 1 0 1 1 1 2 1 3นะครับผม1 9 1 0 1 1 1 2 1 3คือหลายตัวเลย โอ้ยหลายตัวนะเอาไปโหลดนะครับผม7 9 7 0 7 1 7 2 7 3นะครับผมเอาละนะครับผมเพื่อนๆเด้อนะครับผมบานที่นี่อาญะสินบ่บานพี่น้องเอ้ยเจ้าเป็นยังไงบานนี่บ่ว่าตะปนเด้อว่าครับผมต้มสมกับเอี่ยมมันหลายเนาะครับผมเนาะเฮ้ยบานนี่เต็มกระตากระมองเด้อบานนี่อาญาสินนะครับผมเพื่อนๆเนาะได้10คู่บานนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 คู่นะครับผมได้10 คู่เด้อนะครับผมสุดใหญ่เลยนะบานเด้อนะครับเลขหลัก10เฮาเฟ้นมาคักแล้วได้1กับ7นะครับผมแล้วบานที่นี่เลขหลักหน่วยเฮา901ตัวนี้ยังแน่นนะครับเลขหลักหน่วยเฮาแน่นนะครับผมเอาเพื่อนๆนะครับผมนี่นะครับผมเลขล่างของเฮาได้ออกมาแล้วนะครับผม10 คู่ 19 10 11 12 13 79 70 71 72 73เพื่อนเพื่อนสิว่าจังไดนะครับผม ขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมเพื่อนเพื่อนบางคนก็สิว่าเลขอีหยังคือผีบาแต่ว่าซั่น คือบ้านคือเมียงเขาว่าล่ะว่าซั่นว่าเอ้าบ่เป็นหยังเนาะครับผมนี่ละมาตามสูตรนี่ละครับผมนี่เด้อ เฮาก็ได้มาแบบนี้นะครับชุดเต็มรูปแบบเลยนะครับผมหลัก10หลักหน่วยของเฮานี่แน่นแห้งนะครับยังบ่ทันหลุดหลัก10เฮาคัดเฟ้นมาแล้วนะครับ7-8 งวดยังบ่หลุดนะครับผมเอาเพื่อนๆสิว่าจังไดก็เอาโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอามาโดนแล้วสิฝากเพื่อนๆไปนะครับผมเอาเพื่อนก็โฆษณานะครับผมเทิงบุญเทิงงานเทิงวัดมาลานิมิตนะครับผมก็มาโฆษณานะครับผมเป็นบุญกฐินกันนะครับผมแล้วก็สวนกันครับอบตนะครับอบตหาเสียงนะครับจังยังเป็นยังเดี๋ยวนี้กำลังเกิดการโกลาหลวุ่นวายนะครับผมเดี๋ยวผมก็สิขอคลิปล่านี่ไปเพียงซ้ำนี้นะครับผมเอานะครับผมเดี๋ยวมันสิเกิดโกจลาจลขึ้นนะครับผมเอาบ้านที่นี่ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีโชคมันร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงประสบความสุขคนนะครับผมเนาะเอาปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อเพื่อนๆนะครับผมเด้อเอาจังใดก็เชิญชวนให้มากินข้าวปุ้นเด้อมื้ออื่นเด้อนะครับผมเบียร์ข้าวปุ้นเด้อมื้ออื่นกินลาบงัวขัวไก่นะครับผมบุญกฐินนะครับผมเอาสำหรับ คลิปนี้ก็สิขอลาเพื่อนๆไปเพียงส่ำนี้นะครับผมเอาสวัสดีครับ
เบอร์ 3นายบุญยงแสงสีมนเบอร์ 3พร้อมแล้วที่จะมารับใช้พี่น้องชาวตำบลดงเหนือ